สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมในตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เราก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของชาวราศีตุลกันก่อนเลยนะคะ ว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคมในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะตัวตนของคุณนะคะได้ Ace of Pentacles Ace of Pentacles ก็คือ Ace of Pentacles Ace of Pentacles นะคะ ก็คือ แปด เหรียญกับ หนึ่ง เหรียญนั่นเองนะคะ แปด เหรียญกับ หนึ่ง เหรียญในตรงนี้กำลังจะบ่งบอกได้ว่า ตัวคุณนั้นกำลังมีการคิดที่อยากจะทำอะไรแบบใหม่ๆ หรือริเริ่มสิ่งใหม่ๆในตรงนี้นั่นเองเนาะ Seven of Wands บ่งบอกถึงความพยายามในตัวตนของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนั้นอาจจะตั้งใจที่อยากจะพยายามที่จะทำอะไรสิ่งใหม่ๆ ก่อกำเนิดเกิดใหม่ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ อะไรตรงนี้ มีการลงทุนก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ในตัวตนของเขานะคะ ได้ High Priestess Four of Cups แล้วก็ Four of Wands ของเขานั้นยังมีความคิดยังมีความรู้สึกที่ไม่ต้องการที่อยากจะจบหรือจากความสัมพันธ์นี้ไป คือเขายังมีความต้องการและมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณล่ะ สถานะความสัมพันธ์ของคุณเป็นไง อยู่ที่การตัดสินใจ คุณและเขาอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะการที่จำต้องตัดสินใจกันนะ ในตรงนี้นะคะ มีอะไรให้พูดกันเยอะๆนะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะริเริ่มใหม่หรือปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ตัวเขายังไม่ยินยอมยังไม่ต้องการนะ ยังไม่ต้องการที่อยากจะจบความสัมพันธ์หรืออยากจะเปลี่ยนใหม่อะไรตรงนี้ เขายังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่กับความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าในตรงนี้มันมีความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ฉันอยากจะ move on แล้ว แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ยอมยังไม่พร้อมนะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขากับคุณนั้นรู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ในตัวตนของคุณนะคะ ได้ justice นะคะ เอ้ย judgment นะคะ The Moon Seven of Pentacles เขา Ace of Cups Three of Pentacles Six of Wands ความสัมพันธ์นี้ล่ะ Six of Pentacles เป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะปล่อยวางแล้ว ฉันอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ฉันไม่สนใจ ฉัน ฉันไม่แคร์อะไรละ แล้วเขา และฉันก็คิดว่าฉันควรที่จะ ไปดีกว่า คือ คือมันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่า อืม ใต้สำรับอยากให้เห็นเหลือเกินนะคะ ได้ Seven of Swords นะ เออ ได้ Three of Swords มันบ่งบอกถึงความที่แบบทนมานาน อึดอัด เจ็บปวด ไม่ได้ อึดอัดใจ กังวลใจ อะไรต่างๆนานาที่มันเคยผ่านมา มันกอดกินจิตใจทำให้คุณนั้นเจ็บปวด รู้สึกเบื่อ รู้สึกแย่กับความสัมพันธ์นี้ toxic คุณอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว เป็นไปในทิศทางที่ดี และต้องการที่อยากจะเหมือนกับสบายแล้ว อยากจะไม่ต้องมานั่งทุกข์นั่งเครียด หรือจะต้องมายึดติดกับสิ่งที่ ที่ตนเองนะไม่มีความสุขในตรงนี้อยู่อ่ะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับอยากจะออกไปจากตรงนี้ อยากจะมี อยากจะมีความสุขแล้วอ่ะ อยากจะเจอสิ่งดีๆในตรงนี้นะคะ ถ้าอะไรที่ไม่เคยพัฒนา ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลง และไม่เคยดีขึ้น คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนั่นเองนะ ส่วนในตัวตนของเขานะคะ ได้ Ace of Cups ในตรงนี้ เขายังมอง เขายังเฝ้าดู เฝ้ามอง มันเป็นพลังงาน ถ้าเขา ถ้าหากว่าเขานั้นทำผิดพลาดอะไรตรงเนี้ย มันเป็นพลังงานที่เขานั้นต้องการอยากจะขอโทษคุณ ต้องการที่อยากจะเหมือนกับเป็นพลังงานที่อยากจะให้คุณอยู่ตรงเนี้ย อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ต้องการอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นที่เคยมีในตรงเนี้ยอยู่กับเขาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ อืม เหมือนเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณอยากไปแล้วอะ แต่เขายังไม่อยากไป เขาต้องการบอกเหมือนกับเป็นพลังงานว่าคุณจะไปแล้ว แต่เขาบอกไม่ปะ ไม่เอา คุณอย่าเพิ่งไป เราขอโทษ ทำยังไงก็ได้ให้คุณอยู่ ให้ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นของเราอยู่ อย่างเงี้ย ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะอาการนั้นนะ เป็นอาการอ้อนวอน เป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ ก็คือไม่รู้จะแก้ไขยังไง ไม่รู้จะปรับเปลี่ยนอย่างไร แต่ว่า แต่ว่าเขาต้องการให้คุณอยู่ ต้องการมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วคุณจะทำยังไง แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป Ace of Cups นะคะ ในฝั่งของคุณนะ ในฝั่งของคุณก็ได้ Ace of Cups ของเขาก็ได้ Ace of Cups นะ เหมือนกับคนทั้งคู่นี่รู้อยู่แก่ใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอึดอัดนะ มันเขาเองเขาก็อึดอัด แต่เขาไม่ ไม่พร้อมกับการที่จะเปลี่ยนแปลง แต่คุณพร้อมแล้ว มันเป็นลักษณะอาการนั้น รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากต่อการที่จะไปต่อ รู้กันทั้งคู่ ต่างคนต่างรู้นะคะ อืม รู้อยู่แก่ใจทั้งคู่เลยนะ คุณก็รู้ Ace of Wands คุณพยายามมาโดยตลอด พยายามที่จะรักษามาโดยตลอด แต่ในเมื่อรักษาไม่ได้ คุณก็พร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะ มันเป็นพลังงานนั้นในฝั่งคุณนะคะ แล้วในฝั่งเขาล่ะ ได้ The World Four Five of Swords Seven of Pentacles และระหว่างความสัมพันธ์นี้ล่ะ Nine of Pentacles มันเป็นลักษณะอาการว่าคุณนั้นได้เหมือนกับพยายามแล้ว แล้วรู้แล้วว่ามันไปต่อไม่ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้น พยายามมาโดยตลอดในตรงนี้ได้จบลงแล้ว คุณก็เลยเหมือนกับอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ละ ส่วนเขาเองเขาก็ไม่ได้อยากไม่ได้ต้องการหรอกนะ แต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือต้องปล่อยให้คุณไป ต้องเผชิญกับสิ่งใหม่ๆในตรงนี้จริงๆ ต้องเผชิญกับการเริ่มต้นใหม่จริงๆ กับการที่ไม่มีคุณในตรงนี้ เขาอยากจะ เหมือนเขาต้องลองอะ เหมือนเขาต้องเผชิญ เหมือนเขาต้อง ต้อง ต้องลองกับการที่เขานั้นไม่กล้าในตรงเนี้ยเกิดขึ้น นะ เพราะมันเหมือนกับว่าจะยื้อคุณไว้คุณก็คงไม่อยู่แล้วล่ะ คุณไม่เอาแล้วล่ะ ยื้อไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่สำเร็จ ทำไงก็ไม่ได้แล้วล่ะ ในตรงนี้ อืม มันก็เลยจึงทำให้ เขาต้องจำยอมเพื่อที่จะเผชิญ กับสิ่งใหม่ๆในตรงนี้ นั่นเองนะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าก่อนหน้านี้นั้นคุณนั้นไปพบเจออะไรกันมาบ้างทำไมถึงได้ มีความคิดที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่และเขาเองเขาก็พยายามที่จะยื้อคุณไว้นะ แต่ว่า ยื้อรั้งเอาไว้แต่เขาไม่ได้แสดงอาการอะไรใดๆเกิดขึ้นถามว่าการที่เขายื้อในตรงนี้พี่หมอเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พี่หมอบอกว่าจะเขาเขาจะยื้อยังไง คือในใจเขาอ้อนวอน นะคะ ในตรงนี้พลังงานบ่งบอกได้ว่าจิตใจเขาอ้อนวอน จิตใจเขายังต้องการ จิตใจเขา ต้องการยื้อเราไว้ พลังงานเขาต้องการคุณ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงอาการ ท่าทีหรือทำอะไรลง ไม่ได้ลงมือทำในตรงนี้ แต่ว่า เป็นความรู้สึกภายในใจ คุณอาจจะเหมือนกับ ไม่ได้รับรู้หรืออาจจะรับรู้อะไร แต่ว่าทำอะไรไม่ได้อะ มันก็คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ก็เลยจำต้องเปลี่ยนไปนะคะ ในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ เราจะมาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้คุณมาเจออะไรกันมาบ้างนะ The Moon ความคิด The Fool แล้วก็ Two of Swords King of Cups Five of Cups The Hermit แล้วก็ Page of Cups คือในตรงเนี้ยก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณนั้นจะมาเจอคลิปคลิปเนี้ยนั้น คุณได้มีความคิดที่เหมือนกับว่า อยากจะอยากจะปลดปล่อยอยู่แล้วแหละ แต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะปลดปล่อยดีไหม หรือเราจะทำยังไงดีไหม ถ้าหากถ้าหากคุณปล่อยให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย เป็นไปในทิศทางที่ เป็นความทรงจำหรือเป็นบทเรียนบทสอนไป คุณจะทำได้ไหม คุณ คุณจะรู้สึกเสียดายไหม แล้วสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญหรือกำลังจะไปเจอสิ่งใหม่ๆในตรงนี้มันจะดีหรือเปล่า เหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณนั้นจะมาเจอคลิปๆเนี้ย คุณกำลังชั่งใจอยู่ นะคะ เหมือนกับคุณชั่งใจอยู่ตัวเขาเองก็เช่นกัน มันเป็นเหมือนกับลักษณะอาการว่าคุณรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกิดอะไรเกิดขึ้น คุณและเขากำลังเผชิญอะไรกันอยู่ เขาก็รู้นะคะว่าตัวเขาเองกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรใดๆอยู่ กำลังเจอกับอะไรอยู่ในตรงนี้ แต่ เราบอกได้เลยว่า มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับบีบรัดบีบบังคับ จำต้องเจอ จำต้องเป็น จำต้อง เผชิญในตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากนี้ ได้ Page of Wands Ace of Cups The Moon อีกแล้วนะคะ The World Queen of Wands อ่า ได้ The Fool อีกแล้วนะคะ คือในตรงนี้เรามองเห็นถึง ความเป็น The World ความเป็น The Fool แล้วก็ความเป็น The Moon ของคุณในตรงนี้ซ้ำ แล้วก็มี อืม มี Ace of Cups ในตรงนี้ซ้ำอยู่ในตรงนี้นะคะ ใต้สำรับก็เป็น Knight of Pentacles นะคะ คือในตรงนี้เราบ่งบอกได้เลยว่า เขา เหมือนกับ เขารู้ถึงปัญหาดีอ่ะ เขารู้ด้วยนะว่าวิธีการแก้ไขคืออะไรอ่ะ แต่เขากำลังจะมองและบอกว่าการที่เขารู้ว่าเขานั้นแก้ไขอ่ะ มันจะเป็นการจบ หรือมันเป็นการปิดความสัมพันธ์ คุณเองคุณก็รู้ แต่ในฝั่งของคุณอ่ะ มองว่าปิดเหรอ ปิดก็ปิดสิ แต่ของเขา ความสัมพันธ์นี้จะปิดเหรอ ปิดไม่ได้นะ ฉันยังไม่พร้อม มันเป็นพลังงานของคนที่รู้ว่าจุดจบของความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงก็ไปต่อไม่ได้ แต่มันเป็นการฝืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ฝืน อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่พร้อมที่จะจบหรือจาก มันจึงทำให้เหมือนเป็นการยื้อกันเอาไว้ เป็นการที่ดูเหมือนกับ ประคับประคอง ทั้งๆที่รู้ว่าของสิ่งนี้มันสามารถที่จะ เหือดหายไปได้ หรือไม่ก็ตกลงได้ในตรงนี้นะ มันมีความเสี่ยงสูงในความสัมพันธ์ก็จริงอะ แต่ว่าก็พยายามที่จะประคับประคอง แต่เราบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าหากรู้ว่า มันเป็นไปไม่ได้แล้วใจเราไม่พร้อมแล้วใจเราไม่เหลือแล้วในตรงเนี้ย ให้เราออกมา เพราะว่าถ้าเราหมดเมื่อไหร่ในตรงเนี้ย มันจะเกิดการเจ็บ แล้วมันจะเกิดปม แล้วมันจะเกิด การที่รู้สึกสำนึกผิดกันเกิดขึ้นอะนะในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าเราบอกได้เลยว่า ในตอนเนี้ยถ้าหากเรารู้ว่าใจเรามันลดลงแล้ว และเราไม่ไหวจริงๆแล้วเราเราต้องการที่จะจะไปจริงๆแล้วในตรงเนี้ย ให้เรา ให้เราไปอย่างโดยดีไปอย่างมิตรภาพ ไปแบบไม่สร้างกรรม ไปแบบที่ยังเหมือนกับไม่มีเยื่อใยตัดเยื่อใยแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเกลียดกัน มันเป็นลักษณะอาการว่า จบโดยดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม ไม่ใช่ว่าทำร้ายกันเพื่อที่จะ จบความสัมพันธ์อะไรตรงเนี้ยนะคะมันเป็นลักษณะอาการว่าจบโดยดีดีกว่า นะคะเพราะว่ายังไงแล้วอ่ะมัน มันมีความยากต่อการที่จะไปต่อมันเหมือนกับว่า คนสองคนอ่ะได้ผ่านอะไรกันมามากอ่ะแล้วเหตุการณ์ต่างๆในตรงเนี้ยมันได้เหมือนกับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องเหมือนกับ ต้องย้อนอดีตเพื่อได้คิดหรือเป็นการตอกย้ำความทรงจำหรือทำอะไรให้เจ็บปวดใจอ่ะแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นปมอยู่ในใจแล้วอ่ะในตรงเนี้ยนะคะ แล้วไม่สามารถที่จะนำมันออกไปได้แล้วอ่ะหรืออีกฝ่ายหนึ่งต้องการขอโอกาส ให้อีกฝ่ายหนึ่งให้ให้โอกาสหรือให้อภัยในตรงเนี้ยอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถให้อภัยได้แล้วอ่ะ คือมันไม่สามารถที่จะลืมได้แล้วอ่ะในตรงเนี้ยนะคะมันเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นถ้าหากเป็นแบบนั้นนะให้ออกมานะคะเพราะไม่อย่างนั้นเราจะเกิดอาการเจ็บปวดหนัก เจ็บใจ แล้วก็เหมือนกับ จะเพิ่มความแค้นให้กับกันและกันมากกว่า อืมมันจะเป็นการที่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้จะยังจะยังไม่ร้ายแรงจะยังเป็นเพียงแค่ความทรงจำภายในใจว่าคุณเคยทำผิดกับฉันนะ แต่ถ้าอยู่นานไปแล้วยิ่งทำตอกย้ำกันไปอ่ะมันจะกลายเป็นอาการอารมณ์ที่เหมือนกับ เกลียดกันเลยในตรงนี้อืมมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าตอนนี้ยังมองหน้ากันติดอ่ะแต่ว่าอีกนิดเดียวจะมองกันไม่ติดแล้วในตรงนี้นะคะมันเป็นลักษณะอาการว่าถ้าเราไม่พร้อม หรือเราไม่ไหวจริงๆในตรงนี้ให้เราออกมาหรือเราหยุดพักก่อนเลิกคิดเรื่องของเขาเลิกติดต่อสื่อสารเลิกสอดส่อง เลิก เลิกมีเขาอยู่ในใจหรือในสมองแล้วในตรงนี้ลองเอาลองเอาเขาออก ถ้าเอาออกแล้วเรารู้สึกสบายใจให้เราเดินออกมาจากชีวิตของเขาเลย แต่ถ้าเรา ลองเอาออกแล้วแล้วเราไม่สบายใจ เราลองทบทวนดูอีกทีนะคะว่า การที่เราเอาเขาออกแล้วเราไม่มีความสุขในตรงเนี้ยคืออะไร เรารักตัวเองมากพอหรือยัง การที่เราเอาเขาออกในตรงนี้แล้วเราฟุ้งซ่าน เรากำลังไป โฟกัสอยู่กับเขามากจนเกินไปหรือเปล่าในตรงนี้นะคะ ให้เราคิดตรงนี้เนาะ ถ้าหากเราบอกว่าเรารักตัวเองมากพอแล้ว แต่เราเอาเขาออกไม่ได้ในตรงนี้ ให้เราลองคิดดูอีกทีหนึ่งว่า การที่เราบอกว่าเรารักตนเองอะเรารักแบบไหน ในรูปแบบไหน และที่เราคิดถึงเขาแล้วเราเอาเขาออกไม่ได้ในตรงนี้ มันเป็นจินตนาการรูปแบบใด บวกหรือลบ ต้องการหรือแค่หลง รักหรือหลง ต้องการหรือแค่ แค่ แค่ แค่อยากแย่งชิงอะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นอารมณ์อะไร ให้เรานั้นลองจินตนาการดูว่า ถ้าหาก ถ้าหากเขาคนเนี้ย อยู่ห่างจากเรา แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจเลย และอารมณ์ไม่สบายใจในตรงนั้นมันคืออะไร คือมันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า ถ้าหาก ถ้าหากว่าห่างกันแล้ว ไม่มีความสุข และถ้าเขาอยู่ใกล้เรามีความสุขไหม เราลองจินตนาการดู นะคะว่าเราห่างกันรูปแบบเนี้ย เราไม่มีความสุขเลย เพราะถ้าเขากลับมา เป็นในรูปแบบ ในรูปแบบที่เขามาอยู่ใกล้ๆกับเราในตรงเนี้ย เรามีความสุขไหม เราลองคิดดูนะคะว่า เรานั้น เรานั้นต้องการเขาแบบไหน แล้วเราจะต้องต้องการอะไรในความรู้สึกเนาะ ในตรงนี้นะคะ ถ้าหากเราคิดว่าเขาห่างเราไม่มีความสุข อยู่ใกล้ก็ไม่มีความสุข นำตัวเองออกมานะคะ หักห้ามใจ เพราะว่า อยู่หรือไป มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น ตัวเราสำคัญ ถ้าหากเขามาสร้างสิ่งไม่ดีหรือไม่มีความสุขในตรงนี้ เราสร้างสุขให้กับตนเอง อยู่ตัวคนเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่มีเขาก็ตาม นะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เราต้องมองนะว่าสิ่งใดช่องทางใดที่ทำให้ตนเองนั้นมีความสุขได้ในตรงนี้ ไปอยู่ตรงนั้น นำสิ่งนั้นเข้ามา เติมความสุขให้กับตนเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากหน้าไพ่นั้นเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้คือคำแนะนำจากที่เรานั้นจินตนาการ จากที่เรานั้นสัมผัสได้จากหน้าไพ่ในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Finance and Career Trust Give your relationship a chance. Pay attention to the red flag. มันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะที่จะบอกกับคุณนะ อันนี้นะคะ Engagement คือมันเป็นลักษณะอาการเหมือนกับว่า คุณเชื่อ ว่าคุณจะสามารถทำได้ คุณจะมีความรู้สึกบางอย่างที่มาคอยเตือนหรือนำพาให้คุณนั้น รู้สึกหรือสัมผัสได้ว่า ฉันทำได้ ฉันต้องทำได้ ฉันสู้ ฉันอดทน ฉันไปต่อ ฉันจะเดินหน้า อะไรประมาณนี้ มันเป็นเหมือนกับเป็นพลังงานฮึดสู้ เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าคุณจำเป็นต้องฮึดสู้ คุณจะต้องรู้ให้ได้ว่าตัวคุณนั้นต้องการอะไร นะคะ อืม มันเป็นพลังงานนี้เนาะ แล้วคุณก็ไปกับสิ่งนั้น นี่คือคำแนะนำนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆเนาะ transformation Let your light shine แสดงถึงความเป็นตัวตนหรือศักยภาพหรือความสามารถที่ตนเองนั้นมีอยู่ในตรงนี้นะคะ There is only light ก็คือ คุณเท่านั้นนะที่จะเป็นแสงสว่างให้กับตนเองได้ คุณเท่านั้นที่จะนำพาตนเองนั้นไปสู่สิ่งที่ดีหรือ ตัดสิน ตัดสินใจ ตัดสินที่จะเลือก คุณเท่านั้นนะคะที่จะเป็นผู้กำหนดหรือบงการทุกสิ่งอย่างได้ในตรงนี้นั่นเองนะ Alignment อืม คุณเท่านั้น Journey คุณเท่านั้นนะคะที่จะนำพาตนเองนั้นเดินออกมา คุณเท่านั้นที่จะ ทำให้ตนเองนั้นน่ะมีความสุขหรือทุกข์ได้ คุณเท่านั้นที่จะพาตัวเองนั้นไปสู่สิ่งที่ดีๆหรือประสบความสำเร็จได้ คุณเท่านั้นไม่มีใครที่จะช่วยเหลือตัวคุณได้ มีคุณเท่านั้นที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ คุณเท่านั้นที่จะ ยอมที่จะทุกข์หรือจะปลดปล่อยตนเองให้ไปพบเจอสิ่งที่มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองเลย แต่ยังไงแล้วในตรงนี้ตัวคุณเองอ่ะจะรู้เองว่าคุณสมควรที่จะทำอะไร และคุณรู้ดีว่าคุณนั้นทำได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆด้วยตัวของคุณเองและประสบความสำเร็จไปสู่ในทิศทางที่ดี ขอแค่ให้คุณนั้นมั่นใจและเดินหน้าต่อไปนั่นเองนะคะ นี่คือคำทำนายของคุณนะ โอเค สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ